คืออันดับที่1มีอยู่40คะแนนนับว่าแม่แสงมณีอยู่ในร่องน้ำน้ำเงินอัดกันแล้วอัดกันแล้วสุภาพรสุภาพรนั้นบอกว่าแม่ถ้าอันดับเบียดได้คะแนนจะขึ้นอันดับเบียดได้คะแนนจะขึ้นอาจจะมาแบบแรงๆข้อแขนต้องแข็งแรงใครจะดีข้อแขนต้องแข็งแรงใครจะดีขยี้กันไปสุดๆไปอยู่ที่เส้นชัยต่างคนต่างแรงต่างคนต่างแรงหวังจะแซงขึ้นมาเป็นผู้นำมองตามสายตาแล้วแสงมณีเป็นผู้นำแสงมณีเป็นผู้นำแสงมณีเป็นผู้นำสุภาพรเป็นผู้ตามตามได้ไม่ได้
50 เมตรสุดท้ายไม่ลดละความพยายามถึงนี้กันละเพราะไม่ลดอะไรกันพอไล่กอพอหิวมาหิวมาในน้ำแม่แสงมณีแม่แสงมณีขี่ชิงหนีชิงหนีชิงหนีผู้หญิงเวลาทองไม่ลดละความพยายามไล่กดคอแต่ว่าไม่ทันเสียแล้วปล่อยให้เรือแม่แสงมณีไหลเข้าเส้นชัย
ครับกรรมการตัดสิน ร่องน้ำ น้ำเงินครับแม่แสงมณีเป็นเรือชนะก็เป็นนั้นว่าชนะเลิศประเภทกอนั้นได้แก่เรือแม่แสงมณีครับจากเสาไร่จังหวัดสระบุรีครับเป็นเรือชนะเลิศ
แล้วก็รองชนะเลิศอันดับหนึ่งก็ถือว่าสุภาพรแสงศิลปะที่แน่ๆพี่น้องคู่